สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูไม้ซาก freeform นะครับไม้ซาก freeform มาดูความสวยงามนะครับต้นนี้เป็นของปาตองชลบุรีนะครับปาตองชลบุรีเป็นเทียนทะเลนะครับ ก็วันนี้ก็เอาตัวหล่อมาเลยนะครับต้นนี้ ไม้ซากนะครับ เราค่อยมาดูนะครับว่าจะติดรางวัลหรือเปล่านะครับต้นนี้ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ก็กำลังตัดสินนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินชมบอนไซทางด้านหลังกันนะครับครับต้นนี้ก็โอ้โหดอกสวยมากนะครับดอกสวยจริงๆนะครับ บรรยากาศบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่ครับบอนไซแต่ละต้นโอ้โหนี่ครับไปแล้วครับ ต้นที่ ดีที่สุดนะครับกำลังยกไปนะครับผูกโบนะครับ นี่คือเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งใน ต้นที่จะ อ่า ชนะเลิศนะครับ เป็นหนึ่งในต้นที่ชนะเลิศนะครับ ของปาตองนะครับ นะครับต้นนี้โอเคครับ นี่ครับ ไปดูต้นอื่นกันครับอันนี้ หลินซาม ต้นนี้หลินซามนะครับ อ๋อ นี่ครับนี่โอ้โหแต่ละต้นต้นนี้ก็ได้นะชาวฮกเกี้ยน ชาวฮกเกี้ยนของ อ่าฝั่งทาง อันนี้น่าจะมาของอาจารย์ปี้หรือเปล่าครับนี่ครับ ชาวฮกเกี้ยนนะสวยมาก ไปแล้วครับต้นนั้น นี่ครับชาวฮกเกี้ยนนะ อันนี้บรรยากาศด้านหลังไม้นะครับด้านหลังไม้ ข้างในเป็นการคณะกรรมการกำลังตัดสินนะครับ นี่ครับโอ้โหแต่ละต้นนะ สวยงามนะครับ อืม ครับ ป๋าติดยอดเยี่ยมแล้วใช่ไหมครับต้นนั้นของป๋า
เข้าเข้าไปชิงเข้าไปชิงเข้ารอบชิงเข้ารอบ
เข้าชิงเข้าชิงอ๋อยังยังไม่ยังเดี๋ยวเรา
ยังยังยังไม่ได้ยอดเยี่ยมได้ได้แค่เข้าไปชิงหนึ่งในเจ็ดหนึ่งในเจ็ดต้น
อ๋อ เข้าไปชิงอันหนึ่งในเจ็ดอ๋อโอ่เคครับขอให้สมหวัง
นี โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังไม้นะครับบรรยากาศ นี่ครับโอ้นนนนที่ อ่านั่นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ชนะเลิศอันนี้ไม้ซากนะครับ ไม้ซาก นี่ครับ ไม้โครงสร้าง นี่ครับก็เป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับ โอ้โห นี่ครับอ่าอันนี้เป็นโซนไม้โครงสร้างนะครับก็ติดโบทุกต้นเลยนะครับไม้โครงสร้าง โอเค
ยินดีด้วยนะคะ ครับผม ยินดีด้วยค่ะ
นี่ครับอาจารย์ปี้ระยองนะครับผู้ที่
ต้นนี้
ได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ
ผมผมเห็นตั้งแต่อาจารย์เอาวางไว้กับพื้นผมขอเสียงปรบมือด้วยครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอเสียงโอ้ อย่าอย่าโหดังครับพี่ผมเป็นคนขี้อาย พี่ผมยิ้ม ยิ้มมากที่สุดเลยยิ้มฟ้าแต่เคยเห็นมานะพี่ ได้มาเยอะ
เป็นวันที่มีความสุขนะคะ
เออ
อืม อ่า
อ่ะอยู่ตรงกลางได้ได้ครับวันนี้เป็นวันของเขาสองคนเอาให้เต็มที่ อันนี้เป็นวันเอ่อเป็นยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลที่หลังนะครับ ครับผมอ่ะพี่ปองครับพี่ปองพี่ปองขอรูปเดียวหน่อยพี่ปองมาตรงนี้หน่อยขอรูปเดียวอ่ะสายเดียวนะครับวันนี้ไม่หล่อไม่เลิกถ่ายอ่ะ เชิญครับ อ่า
นี่ครับอาจารย์ปองสายห้านะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ปองแสดงความแสดงความยินดีด้วยครับพี่ปองครับอ่ะเดี๋ยวนะคุยกันก่อนเนาะที่จะมอบรางวัลแป๊บหนึ่งพี่ปองต้นนี้เป็นโมกลาพี่ปองใช้เวลากี่วันถึงจะกำหนดดอกเผื่อน้องๆก็อยากจะรู้
นี่ครับ
สามสิบวันพอดีเลยใช่ไหม อ๋อสามสิบวันพอดีเลยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะทำการมอบรางวัลก่อนครับพี่ปองนะครับเดี๋ยวท่านนายกท่านมีภารกิจต่อ
อ่ะหนึ่งสองสามเย้